ยืมรถคนอื่นไปใช้เมื่อเกิดเหตุขึ้นมาจะได้รับความคุ้มครองจากบริษัทประกันไหม ในกรณีที่เรายืมรถคนอื่นไปขับ ก็คือเราไม่ใช่เจ้าของรถ เมื่อเกิดเหตุขึ้นมาในส่วนของพรบและประกันภาคสมัครใจ ยังคงให้ความคุ้มครองตามปกติ เสมือนผู้เอาประกันภัยเอง แต่มีเงื่อนไขอยู่ว่าจะต้องได้รับความยินยอมจากเจ้าของรถนะคะ และในส่วนของประกันภาคสมัครใจก่อนที่เราจะยื่นกุญแจรถให้ใคร ถามเขาก่อนนะคะว่ามีใบขับขี่ไหม เพราะถ้าหากเขานำรถไปเกิดเหตุขึ้นมา แบบนี้ทางบริษัทประกันจะไม่ให้ความคุ้มครองรถเราหรือไม่ซ่อมรถเรานะคะ จะซ่อมให้กับคู่กรณีหรือให้ความคุ้มครองกับคู่กรณีตามปกติ รถเราต้องซ่อมเองแค่นั้นค่ะ เพราะฉะนั้นก่อนยื่นกุญแจรถให้ใครคิดดูดีๆก่อนนะคะ พรบรถและประกันรถสำคัญมากนะคะ อย่าปล่อยให้ขาด ด้วยความห่วงใย ปุ๊กกัลยาประกันรถยนต์ออนไลน์ ทีมอาจารย์แดงค่ะ